You Say HR Say ผมประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเว็บไซต์นะครับ ก็คือ
ครับ
ใช้ yousayshrsay.com นะครับ ก็จะเจอวิดีโอสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถ search ชื่อบริษัทที่ท่านสนใจจะอ่านได้เลยนะครับ หรือสไลด์มาด้านล่างก็จะมีรายละเอียดอยู่ครบทุกเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับไปรีวิวในฐานะพนักงานก็ได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ใน part
ใช่ครับ
แล้วก็ทำ HR ได้เช่นเดียวกันแต่วันนี้นะครับนี่ตามภาพเลย
ครับผม
ที่เราจะมาพูดคุยกับ Bangkok Airways กันนะครับ ไม่แน่ใจว่า
บริษัทการบินกรุงเทพนะครับ
ทีมงาน
วันนี้จะมี2ท่านที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับท่านแรกคุณดวงใจแล้วก็ท่านที่2คุณธงชัยจาก Bangkok Airways นะครับสวัสดีครับเรียนเชิญทั้งสองท่านแนะนำตัวให้กับสมาชิกที่เข้าฟังวันนี้ให้รู้จักกันอีกสักเล็กน้อยครับเชิญครับ
ค่ะดวงใจวุฒิกมลชัยนะคะดวงใจเป็น HR ของทาง Bangkok Airways ค่ะ
ครับ
ก็เป็นในตำแหน่งของผู้อำนวยการส่วนบริหารทรัพยากรบุคคลค่ะ
ครับผมคุณธงชัยเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อธงชัยนะครับ ชื่อเล่นชื่อต้องนะครับ
ครับ
ตอนนี้ปัจจุบันก็ดูแลเรื่อง employee engagement นะครับเป็นเรื่องของกิจกรรมพนักงาน
ครับ
การดูแลเรื่องคล้ายๆ work life balance ของพนักงานให้มีความสุขในการทำงานในที่ทำงานนะครับ
อ๋อโอเคทั้งสองท่านก็เป็นงานฟังก์ชันทางด้าน HR ทั้งสองท่านเลยจาก Bangkok Airways นะครับก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตเรียนสอบถามทั้งสองท่านนิดนึงครับว่ารู้สึกยังไงกับแพลตฟอร์ม
ครับ
HR SAY นี้บ้างฮะตอนที่ทราบว่ามีแพลตฟอร์มตัวนี้อยู่ก่อนที่จะเริ่มต้นทำมาครั้งแรกเลยรู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรใหม่อะค่ะที่ทางบริษัทเองสามารถที่จะเขียนได้มากกว่า
ครับ
ถ้าปกติเดิมเนี่ยเราจะโพสต์เนี่ยเราจะมี intro ของบริษัทได้นิดนึง
ครับ
ด้วยที่ค่อนข้างจำกัด ก็ส่วนใหญ่ก็จะเล่าที่มาที่ไปบริษัทซะส่วนใหญ่ค่ะ
ครับก็คือเอาข้อมูลบริษัทมาใส่แนะนำให้รู้จักมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ในแง่มุมของทาง employee engagement ล่ะครับคุณธงชัยการที่มีตัวระบบนี้เป็นยังไงฮะ
ก็คือ ครับคือโดยหลักๆอะครับก็คือเหมือนจะสร้าง
ครับ
engage กับพนักงานปัจจุบันที่ทำงานอยู่นะครับทีนี้เราก็มองว่าถ้าเกิดเราสามารถสร้าง
ครับ
engage กับ candidate หรือคนภายนอกให้มีกับองค์กรของเรา มันก็น่าจะดีกว่า แล้วก็ถึงแม้ว่า candidate ต่างๆ ที่จะสมัครเข้ามาอาจจะไม่ได้มาร่วมงานกับเราก็แล้วแต่แต่คือถ้าเกิดเขามี engage กับเราแล้วมันก็ส่งผลดีกับทางบริษัทมากกว่าครับอย่างทางของหน้าเว็บไซต์หรือ Facebook ที่เป็น Official ของ
ครับ ครับ
Bangkok Airways มันก็จะเน้นไปทางเรื่องของ corporate เรื่องของสื่อสารกับผู้โดยสารซะมากกว่า แต่ในขณะที่
ครับ
HR SAY เราจะสื่อสารกับพนักงานหรือคนที่สนใจจะสมัครงานกับเราโดยตรง มันก็จะได้แบบเหมือนผลลัพธ์ที่เราจะสามารถสื่อสารว่าภายในบริษัทเราอะ insight จริงๆ แล้วพนักงานเขาอยู่กันยังไงทำงานกันยังไงนะฮะก็เป็นแพลตฟอร์มที่ดีในการสื่อสารกับผู้สมัครครับ
จริงๆแล้วโดยส่วนใหญ่องค์กรส่วนใหญ่เราก็จะมีหน้าเว็บไซต์ขององค์กรเราอยู่แล้วใช่ไหมครับก็เป็นช่องทางหนึ่งในการสื่อสารแต่ตอนนี้พอมีตัวของเว็บไซต์ HR SAY ขึ้นมาเนี่ยถามว่าทำไมถึงเรียกว่ายกข้อมูลบางอย่างที่มันพิเศษมากกว่ามาใส่ลงใน HR SAY ส่วนนี้ครับเพื่อให้ candidate หรือว่าคนที่แวะเวียนเข้ามาอ่านข้อมูลเนี่ยรู้จักเรามากขึ้นทั้งที่ความจริงเรามีหน้าเว็บไซต์อยู่แล้วด้วยครับ
ค่ะตัวนี้เนี่ยมันจะมีอะไรที่เรามีลูกเล่นได้มากขึ้นนะคะ
ครับ
ที่จะใส่รูปใส่กิจกรรมต่างๆ ที่เปิดเหมือนเปิดบ้านให้แคนดิเดตหรือว่าว่าที่พนักงานในอนาคตของเราเนี่ยได้เข้ามารู้จักเราได้มากขึ้นนะคะ
ครับ ครับ แสดงว่าอาจจะเป็นข้อมูลอีกมุมหนึ่งที่อาจจะไม่ได้อยู่ในเว็บไซต์หลักของเรา
ใช่อาจจะมีความแบบไม่ต้อง formal มากนักก็ได้ คือในเว็บไซต์บางที ก็จะถูกควบคุมด้วยเรื่องของภาพลักษณ์องค์กรเรื่องอะไรพวกนี้บ้าง
ครับ
แต่จริงๆ
แล้วครับเชิญครับ
ที่ทางคุณธงชัยพูดว่าบางทีเว็บไซต์หลักกับ
ครับ
HR SAY เขาเรียกว่ากลุ่มเป้าหมายที่เราจะ
ครับ
communicate เขาเรียกว่าอาจจะเป็นคนละกลุ่มกันจริงๆอันนี้
ครับ
ใช่
บางท่านก็อาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้คิดถึงมุมนี้ด้วยเพราะว่าบางทีอาจจะคิดว่าเอ๊ะมีเว็บไซต์อยู่แล้วแต่เอ๊ะ
ครับ พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
จริงๆเราอาจจะใช้ช่องทางนั้นในการสื่อสารกับเขาเรียกว่าลูกค้าอะไรเป็นหลักมากแต่อันนี้เรียกว่าตรงกับกลุ่ม candidate กับกลุ่มที่พนักงานโดยตรงซะมากกว่านะครับ
ครับ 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 ครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำตัวเว็บไซต์
ใช่
HR SAY เนี้ยครับทางคุณต้องคุณธงชัยอะครับว่าเอ๊ะเราจะทำให้พลาดโอกาสอะไรไปหรือเปล่ากับการสื่อสารข้อมูลของเราให้กับบุคคลภายนอกอะครับคุณต้องครับเชิญครับ
คืออย่างจริงๆเรามีเว็บไซต์หลักอยู่แล้วนะครับแต่คืออันนี้อาจจะคือส่วนตัวคิดว่าบริษัทเราก็คือแบบเหมือนอยู่มานานประมาณนึงน่าจะมีฐานแฟนคลับเนอะเรียกอย่างนี้ก็ได้
ครับ อาครับ
คือแบบคนที่อยากจะร่วมงานกับเราก็มีประมาณนึงแต่เขาก็จะรู้จักเราในภาพ
ครับ ครับ
corporate จากหน้าเว็บไซต์หรือจากที่เขาเห็นตามสื่อต่างๆแต่ในเรื่องของ
ครับ
insight ของเราพนักงานทำงานแล้วเรามีความสุขยังไง
ครับ
มีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างมีผลตอบแทนหรือมีสวัสดิการอะไรเนี่ย
ครับ
ลึกๆคนสมัครหรือคนนอกอาจจะไม่ได้รู้
ครับ
อย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะสามารถที่จะให้เขาได้รับรู้ได้ว่าถ้าเกิดมาร่วมงานกับเราแล้วเขาจะพบกับอะไรบ้าง
ครับ อืมก็คือเป็นการเห็นข้อมูลภายในของเรามากขึ้นนะครับทีนี้เรียนสอบถามคุณดวงใจนิดนึงครับในเชิงของกระบวนการการทำข้อมูลการคัดเลือกภาพทั้งหลายหรือว่าข้อมูลที่เราจะนำมานำเสนอใน
ใช่
HR SAY ครับมีวิธีการขั้นตอนยังไงที่อาจจะยากง่ายยังไงบ้างครับ
ในแง่ของ concept ก่อนแล้วกันนะคะ เรื่องของ HR SAY เนี่ยจะมี
ครับ
concept อยู่ 4D ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่ง 4D เนี้ยชีวิตดีงานดีเงินดีสังคมดีเนี่ย
ครับ
เทียบกับ Bangkok Airways เองแล้วว่าทาง HR ก็จะมีเหมือนกับ main ในการดูแลพนักงานนะคะ
ครับ
อยู่ใน8มิติเหมือนกันที่เป็น8มิติของ happy ความสุขอะค่ะ
อืมครับผม
เพราะนั้นเราสามารถนำมันมาลิงก์กันได้อยู่แล้ว
ครับ
ตัว8 happy เนี่ยของเราก็จะมีในเรื่องของสุขภาพกายดีผ่อนคลายดี
ครับ
ใจดีจิตวิญญาณดีครอบครัวดี
ครับ อม
สังคมดีใฝ่ความรู้แล้วก็สุขภาพเงินดีการงานดี
อ๋อ
ในหลายๆอันเนี่ยบังคับจริงๆเนี่ยมันก็จะตรงกันอยู่แล้ว
ตรงกันเลย ครับ
เพราะฉะนั้นการ run กิจกรรมต่างๆทางด้านของ engagement ทางด้านของคุณต้องอะค่ะที่มีการ
ครับ
run
ครับ
ก็จะ main มาจากในเรื่องพวกนี้เหมือนกัน
อืม
นั้นรูปต่างๆที่เราจะคัดขึ้นมาใช้กิจกรรมต่างๆอะค่ะที่อยู่ในกลุ่มแถวๆนี้ซึ่งก็ไม่ได้ยากมากคือสามารถที่จะเอามา
ครับ อืม
match กันได้
ลิงก์กันได้ไม่ยากเลยนะ
ใช่
เพราะว่า concept มันใกล้เคียงแล้วก็ตรงกันพอดีด้วย
ค่ะ
ครับมีระยะเวลาในการทำนานไหมครับคุณต้องครับเวลาเอาข้อมูลมาใส่หรือว่าช่วยกันในทีมอย่างเงี้ยนานไหมครับกว่าจะได้เป็นมาเป็นรูปร่างแบบสวยงามขนาดนี้
จริงๆก็ไม่นานมันด้วยมีกรอบระยะเวลาที่แบบว่าค่อนข้างคือต้องบอกอย่างนี้คือก่อนหน้านี้พอรู้จักเรื่อง
ครับ
HR SAY แล้วก็คือเหมือนในหัวก็วาดไว้ว่าจะทำประมาณไหนฮะแต่ทีนี้พอคล้ายๆเหมือนมีโปรโมชั่นว่าให้ถึงปลายปีที่แล้วครับก็คือต้องกลับมาเร่งทำมาเราคงทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาก่อน
ครับ ครับ ครับ
ก็พยายามหารูปหาอะไรจริงๆเรามีคลังรูปค่อนข้างเยอะแต่คือติดปัญหาบางอย่างอาจจะเข้าถึงไม่ได้ก็เลยต้องพยายามหารูปที่พอที่จะหาได้มีอยู่ก็ทำเท่าที่จะสามารถทำได้อีกอย่างคืออย่างที่บอกว่าเรามีเว็บไซต์หลักอยู่แล้วข้อมูลบางส่วนที่อยู่บนเว็บไซต์หลักเราก็สามารถมาใส่ใน
ครับ ครับ
HR SAY ได้ครับ
ครับผมจริงๆ4คอนเซปต์วันนี้ของ Bangkok Airways ปกติเราจะมีคุยกัน2บริษัทใช่ไหมน้องป๊อปแต่วันนี้เรามีบริษัทเดียวอาจจะให้ทั้ง2ท่านลองนำเสนอสัก2เรื่องก็ได้นะครับว่าวันนี้จะนำเสนอดีด้านไหนดีที่จะแนะนำให้กับเพื่อนๆชาว Recruiter หรือว่า HR ที่เข้าฟังวันนี้ครับจะได้ทราบว่าเอ๊ะที่ Bangkok Airways เนี่ยมีมุมไหนบ้างที่น่าสนใจเชิญคุณดวงใจก่อนก็ได้ครับเลือกเป็นด้านไหนดีฮะดีด้านไหนดี
งั้นเป็นเรื่องของชีวิตดีแล้วกันนะคะ คือด้วยเทรนด์ของปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์โควิดอะค่ะมันก็จะเป็นเรื่องของการ
ครับ
new normal เนาะแล้วก็การทำงานทำจากที่บ้าน
ครับ ครับ
เป็น work from home ซึ่งตอนนี้ทาง Bangkok Airways พนักงานสำนักงานเนี่ยเรายังทำงานจากที่บ้านเป็นหลักนะคะยกเว้นพนักงานที่เป็น
ครับ
front office front line เนี่ยจะทำงานอยู่ที่หน้างาน
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะในหลายๆหน่วยงานณปัจจุบันเนี่ยเขาก็เลือกที่จะ 100% ทำงาน work from home แล้ว
ครับ
มันก็จะมีการรูปแบบการทำงานที่มีความหลากหลายมากขึ้น ถ้าเกิดว่าในตำแหน่งงานหรือในหน้าที่ที่มีความจำเป็นจริงๆอ่ะยังไงต้องทำเข้าออฟฟิศเราก็มี
ครับ
flexible ที่เขาจะเข้าออฟฟิศหรือว่าจะทำงานที่บ้าน อันนี้
ครับ
อะไรที่เราเปิดวิธีการรูปแบบในการทำงานให้พนักงานแล้วก็หน่วยงานในการเลือกแล้วก็พิจารณาให้เหมาะสมให้ได้ ยิ่งเฉพาะในสถานการณ์โควิดตอนนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นไฮไลท์ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วของคุณต้องล่ะครับมีดีด้านไหนที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมไหมครับ
จริงๆ ถ้าเกิดมี HR SAY ก่อนหน้านี้สัก 4-5 ปีนะครับ มันจะมีอะไรที่ดี ที่มันจะว้าวกว่านี้
<laughs>
อย่างที่ทราบคือจากสถานการณ์โควิด มันก็ทำให้ได้รับผลกระทบกับสายการบินได้รับผลกระทบเยอะมากบางอย่างแล้วก็อาจจะไม่เหมือนเดิมอาจจะลดลงด้วยตามสถานการณ์นะครับ
ครับครับ
ก็เลยเราก็จะสื่อสารตามความเป็นจริงนะครับ
ครับ
เพื่อจะให้แบบเหมือนหมายว่าคนที่อาจจะไม่ได้คาดหวังมากให้เห็นตามความเป็นจริงว่าตอนนี้เรามีอะไรบ้าง แต่ถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปหรืออนาคตในสถานการณ์ที่มันดีขึ้น
ครับ ครับ
สิ่งที่ค่อนข้างจะว้าวหรือเชื่อว่าทุกคนที่เลือกจะทำงานสายการบินก็ต้องหวังว่าจะได้ตั๋ว
ครับ
สวัสดิการถึงว่าจะเป็นสายการบินที่บินภายในประเทศซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็อันนี้สวัสดิการที่เราได้เป็นปกติอยู่แล้วทีนี้เราก็มีพันธมิตรที่สามารถใช้ตั๋วอินเตอร์สามารถ
ครับ ครับ
บินไปตามประเทศต่างๆ หรือเมืองต่างๆ ที่ได้รับความนิยมหรือพนักงานชอบไปอย่างเช่นญี่ปุ่นออสเตรเลีย หรือทางยุโรปแล้วก็มีครอบคลุมทั่วโลกอะครับ
ครับ ครับ
ก็คือนี่ก็เป็นสวัสดิการอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างว้าวที่เราคิดว่าน่าสนใจแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าจะดึงดูดให้คนอยากจะร่วมงานกับเราแล้วหวังว่าในอนาคตที่คือสถานการณ์ดีขึ้นเราคงได้เดินทางกันมากขึ้น
ครับผม
แต่ถึงอย่างนั้นคือต้องบอกไว้ก่อนอย่างรูปที่เราเห็นว่าติด standby ก็คือตั๋วเราก็เป็นตั๋ว standby นะครับหมายถึงว่าแต่คือราคาจะถูกคือเราสามารถจะเลือกในช่วงเวลาที่โอเคเราจะไปแน่ๆเนี่ยเราก็ต้องมีการตรวจสอบหน่อยว่าช่วงเวลาไหนที่เหมาะกับการเดินทางแต่คือ
ครับ ครับ
ถูกมากคุ้มค่ากับการเดินทางมากได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆด้วยครับ
ตรงนี้
คือว่าตอนนี้เรซูเม่หลายๆท่านเริ่มสั่นเตรียมส่งแล้วนะฮะ <laughs> เชิญคุณดวงใจครับเชิญครับ
อยากแชร์เพิ่มนิดนึงแต่ทางพี่ต้องหาเรื่องตั๋วพนักงานตั๋วสวัสดิการเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
อยากแจ้งเพื่อนเพื่อน HR หรือว่าคนที่สนใจเข้ามาดูของทาง Bangkok Airways ต้องบอกว่าตั๋วสวัสดิการเนี่ยเราให้ทั้งพนักงานนะคะคู่สมรสคุณพ่อคุณแม่แล้วก็บุตรของพนักงานค่ะ
ครับครับ ครับ ครับ
แต่ว่ามันมีจำกัดในจำนวนครั้งต่อปีต่ออายุต่อมันจะมีเงื่อนไขของตั๋วที่พนักงานจะได้
ครับ ครับ
ตั๋วที่เป็น0 บาทมีจริงแต่นั่นหมายความว่าชีวิตติด
ครับ
standby เหมือนกันนะคะคุณต้องไปเฝ้าแล้วก็รอดูว่า flight นั้นน่ะที่คุณจองไปกะว่าจะไปเนี่ยมันมีที่ว่างจริงหรือเปล่า
ครับ
ถ้ามันไม่มีที่ว่างคือยังไงผู้โดยสารต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
ครับ
ถ้าไม่มีที่ว่างเรารอ flight ต่อไปค่ะเราอยู่
ครับ
standby ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ครับ
ตอนนี้เชื่อว่าหลายๆท่านไม่ใช่แค่เรซูเม่สั่นนะฮะตอนนี้คลิกส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ
<laughs> ครับ
หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าในหน้าของ HR SAY จริงๆตัวของหัวข้อด้านบนเห็นไหมฮะจะมี HR SAY You Say แล้วก็มีตัว Jobs ด้วยก็ถ้ามีตำแหน่งงานที่กำลังเปิดรับสมัครอยู่ครับก็สามารถคลิกเข้าไปดูแล้วก็ Candidate ก็สามารถคลิกสมัครผ่านช่องทางนี้ได้เช่นเดียวกันหรือว่าจากหน้ารับสมัครก็สามารถที่จะกลับมาสู่หน้าของ HR SAY ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ว่าเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลให้กับ Candidate นะครับสามารถที่จะเขาเรียกว่าเห็นทั้งข้อมูลในแง่มุมของ4ด้านดี4ด้านที่แพลตฟอร์มนำเสนอแล้วก็ในแง่ของตำแหน่งงานด้วยอันนี้ก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
ก็ดังจอที่ผมขึ้นให้เลยนะครับอย่างตอนนี้ Bangkok Airways ก็มีประกาศอยู่นะครับหลายตำแหน่ง
ครับ
ก็ประมาณนี้ก่อนเบื้องต้นแต่ว่าอยากให้ทั้งสองท่านทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับเพราะว่าหลายท่านอาจจะกำลังทำหรือทำอยู่นะก็อยากให้มีข้อแนะนำเป็นไอเดียหรือเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับบริษัทอื่นที่กำลังทำ
ครับครับ
HR SAY ตรงนี้ด้วยนะครับได้เลย
ใช่ครับหรือว่ากำลังจะเริ่มก็ได้
ค่ะตัว HR SAY อย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะคะ คือเรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำ branding ขององค์กรด้วย
ครับ
โดยเฉพาะกับว่าที่พนักงานนะคะ ที่จะเข้ามาศึกษามาเปิดดูบ้านของเราก่อนว่าเราเป็นยังไงบ้างความเป็นยังไง
ครับ
การทำงานของเราในรูปแบบจริงๆ เพราะว่าเราจะมีภาพประกอบด้วย เขาจะได้นำข้อมูลนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเหมือนกัน
ครับ
ในเชิงของ branding มันมีประโยชน์ค่อนข้างมากค่ะ ก็อยากเชิญชวนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เริ่มลองดูค่ะไม่ยากมากนักในการทำแล้วก็เอาเนื้อหาต่างๆ
ครับ
คอนเทนต์แล้วก็รูปภาพใส่เข้าไปใน HR SAY สามารถปรับปรุงได้เรื่อยๆด้วยค่ะ
ครับผมทางคุณต้องมีเพิ่มเติมอะไรเชิญได้เลยนะครับ
ก็คือเสริมนะครับคือในการทำ HR SAY เราอาจจะได้คนที่เหมือนฟิตกับองค์กรเรามากที่สุดเข้าไปอีกหมายถึงว่าสมมติเรามีวัฒนธรรมองค์กรแบบนี้ที่เราสื่อสารไปใน HR SAY คนที่สนใจหรือ candidate ที่มีความต้องการหรือ match กับวัฒนธรรมแบบเราแบบนี้
ครับ
มันก็จะสามารถมาพบกันได้เราจะได้เห็นภาพร่วมกันว่าเราสามารถทำงานร่วมกันอยู่ด้วยกันได้นะครับแล้วก็ช่วงแรกๆตอนเริ่มมันอาจจะดูงงๆนิดนึงหรือคืออย่างผมก็ค่อนข้างแบบว่าอาจจะไม่ได้แบบถนัดเรื่องการทำอะไรประมาณนี้เรื่องของสื่อออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำไปเรียนรู้ไปครับแล้วก็มีคนคอยช่วยหมายถึงว่าทีมงานของJOBTOPGUNก็คือคอย
ครับ ครับ
support เราตลอดเวลาในการทำแต่ละหัวข้อหัวข้อครับลองทำลองผิดลองถูกไปก็คือไม่ยากครับทำดีกว่าไม่ทำนะครับ
ครับ ครับ <laughs> นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าจริงๆบางท่านอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญมากในระบบสื่อออนไลน์นะครับแต่ก็สามารถทำได้เหมือนของคุณต้องเลยนะครับหรือแม้กระทั่งทางทีมงานของ JOBTOPGUN เองนะครับในส่วนของ HR SAY เนี่ยก็มีให้คำแนะนำนะครับในการเอาข้อมูลหรือนำภาพต่างๆมาลงถ้ามีปัญหาก็ติดต่อได้ตลอดนะน้องป๊อปเนาะ
ก็ถือว่าอันนี้ก็ประมาณนี้ของทีมของ
ครับ
Bangkok Airways นะครับก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ในการหาแคนดิเดตด้วยนะครับแล้วก็ขอให้เจอแคนดิเดตที่ใช่แล้วก็ตรงใจกับเรานะครับก็โอเคขอบคุณทั้งสองท่านด้วยครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ